สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆไปรีวิวโรงแรม Bay Beach resort Jomtien pattaya สอง ค่ะ อยู่ที่หาดจอมเทียนพัทยานะคะ วันนี้นะคะมีคอนเสิร์ตนะคะ Body Slam ค่ะ ก็เลยมาหาที่พักกันแบบว่าฉุกละหุกเลยนะคะ ไม่ได้จองล่วงหน้าใดๆทั้งสิ้นค่ะ ก็มาสะดุดตาที่โรงแรมนี้ค่ะ ห้องพักดีราคาก็ประหยัดด้วยนะคะ เราพักเราพักกันหนึ่งคืนนะคะ ทั้งหมดสี่ท่านนะคะ ผู้ใหญ่สามนะคะ แล้วก็เด็กอีกหนึ่งค่ะ ในราคา ราคา standard นะคะ สองพันสามร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็เสริมเตียงอีกหนึ่งเตียง เจ็ดร้อย บาท รวมเป็น สามพันห้าสิบ บาทค่ะทุกคน คุ้มค่าคุ้มราคามากนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมในตัวอาคารกันนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นบรรยากาศยามเช้ามืดนะคะ เมื่อสักครู่ค่ะเราไปเดินไปที่ทะเลมานะคะ เพื่อไปชมตลาดเช้านะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศให้ดู แต่ตอนนี้ขอถ่ายบรรยากาศในโรงแรมให้เพื่อนๆรับชมกันก่อนนะคะ นี่คือปูที่เราซื้อมานะคะ ตลาดเช้าค่ะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นส่วนของทางเดินนะคะ ที่เชื่อมตึก โรงแรมมีหลายตึกนะคะ เชื่อมกันค่ะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำใหญ่มากนะคะ บรรยากาศยามเช้าดีเลยค่ะ ตึกล้อมรอบแล้วมีสระอยู่ตรงกลางนะคะ ใครชอบว่ายน้ำนี่คือสะใจมากเลยค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศด้านในค่ะ ถือว่าเงียบสงบมากเลยนะคะ ยามเช้าเพราะว่าผู้คนอาจจะยังไม่ตื่นกันนะเนาะ อาจจะแบบไปพักผ่อนนอนหลับกันอยู่นะคะ นี่ค่ะ โรงแรมน่าพักมากค่ะ เดี๋ยวไปต่อกันที่ตลาดเช้าเลยนะคะ นี่คือเป็นตลาดยามเช้าของหาดจอมเทียนนะคะ
Okay.
ก็จะมีบรรดาเอ่อพ่อค้าแม่ค้านะคะ ที่ไปจับปูหมึกกุ้งสดๆ แล้วก็เอามาขายริมหาดกันเลยนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ตัดมาภาพที่เมื่อคืนนะคะ เป็นบรรยากาศของคอนเสิร์ต Body Slam สวัสดียามเช้านะคะทุกคน เดี๋ยวพาไปชมนะคะว่าที่โรงแรมมีอาหารเช้าอะไรให้เราทานบ้าง นี่ก็เป็น station สลัดนะคะ สดมากค่ะ และนี่ก็คือขนมปังเบเกอรี่นะคะ โอ้โห น่าทานมากเลยค่ะ มีให้เลือกหลายอย่าง นี่ก็ผลไม้ตามฤดูกาลจ้า ตามด้วยอาหารเช้าซีเรียลที่เด็กๆชอบนะคะ บางคนค่ะ มีนมมีซีเรียลให้นะคะ ต่อด้วยข้าวต้มค่ะ อันนี้ขาดไม่ได้เลยสำหรับบ้านไทยๆอย่างเรานะคะ แล้วก็อาหารกับข้าวหลายอย่างเลยนะคะ น่าทานมากสปาเกตตี้เด็กๆชอบค่ะ นี่ อุ๊ย มีให้เลือกทานเยอะแยะเลยนะคะ ว้าว มีฮอทดอกด้วย เบคอนนะคะ ว้าว มีเบคอนทอดด้วย โอ้ย snack เยอะมากเลยค่ะ น่าทานเนาะ มันฝรั่งข้าวผัด โอ้ เยอะแยะไปหมด ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะ อะไรเอ่ย ขนมปังปิ้งนะคะ ว้าว เยอะแยะมากเนยนะคะ แล้วก็มีน้ำส้ม น้ำ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ แล้วมาติดตามนะคะว่าเราจะพาไปรีวิวโรงแรมไหนอีกค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย